せーの。เด็กหญิง นิยาย
อย่าเพิ่งกดข้าม แวะกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ กดนะคะ กดหรือยัง กดให้หน่อยนะ
หนึ่งแค้นหนึ่งปรารถนา บทที่15ถึงแม้นางยังคิดจะกล่าววาจาตลบตะแลงออกมาอีก แต่เห็นได้ชัดว่าไป๋ลั่วเจิงเตรียมตัวมาดี ต่อให้นางมีลิ้นดั่งดอกบัว แต่ขณะนี้เวลานี้เมื่ออยู่ต่อหน้าคุณหนูรอง ก็ยังดูอ่อนแรงไร้กำลัง ไม่อาจทำให้คนเชื่อถือได้อย่างแท้จริง ฮูหยินผู้เฒ่าไปยิ่งฟังสีหน้าก็ยิ่งเย็นชา สายตาที่มองไปทางหลิวอีเหนียงกับแม่นมซูมีความไม่เห็นด้วยแฝงอยู่ นางตบโต๊ะอย่างแรง ด่าด้วยเสียงเกรี้ยวกราด
ดูท่าพฤติกรรมของคนในจวนโหช่วงนี้จะเลวร้ายขึ้นทุกที หากไม่เข้มงวดกวดขันให้มากขึ้น ไม่รู้จะก่อเรื่องอะไรขึ้นมาอีก หลิวซื่อ พฤติกรรมของเจ้าช่างทำให้ข้าผิดหวังจริงๆ
หลิวอีเหนียงเห็นฮูหยินผู้เฒ่าไปโมโหแล้ว จึงกระวีกระวาดเข้ามาคุกเข่าตรงหน้า กล่าวอ้อนวอนว่า ฮูหยินผู้เฒ่า ท่านจะฟังความจากหลงเหลียนฝ่ายเดียวไม่ได้ นางยังคิดจะแก้ต่างให้ตนเองอีกสองสามประโยค ฮูหยินผู้เฒ่าไปกลับโบกมือตัดบทนาง กล่าวว่า
อย่าพูดอีกเลย ข้าไม่อยากฟัง ส่วนหลงเหลียนผู้นี้ในเมื่อสัญญาในจวนของนางครบกำหนดแล้ว รอหลังจากรักษาบาดแผลจนหายดี ก็ส่งนางออกจากจวนกลับบ้านไปแต่งงานเถิด ส่วนพวกเจ้าสองคน
ฮูหยินผู้เฒ่าไปถลึงตาใส่คนทั้งสองด้วยความโกรธทีหนึ่ง
หลิวอีเหนียงให้สำนึกผิดอยู่ในเรือน3 วันห้ามออกมา แม่นมสู้ตัดเบี้ยหวัดครึ่งปี หากภายหลังยังเกิดเรื่องแบบเดียวกันขึ้นอีก ให้ไล่ออกจากจวนโหทันทีไม่รับทำงานอีกต่อไป
กล่าวจบก็พาพวกไปลั่วเจิงลุกขึ้นเดินจากไปทันที หลังเหตุการณ์ผ่านไป เมื่อหมิงเย่ลองหยั่งเชิงถามไปลั่วเจิงว่าในเมื่อฮูหยินผู้เฒ่ายอมยื่นมือเข้าช่วยสะสางเรื่องนี้ เหตุใดยังต้องแสดงละครให้ยุ่งยากด้วย ไปลั่วเจิงก็ยิ้มพลางย้อนถามทั้งสองคนว่า พวกเจ้าคิดว่าหลังจากเกิดเรื่องนี้ขึ้น ภาพลักษณ์ของหลิวอีเหนียงในใจท่านย่าของข้าจะเป็นเช่นไร หมิงเย่คิดอยู่นานก่อนจะตอบอย่างระมัดระวังว่า ย่อมเป็นคนโหดร้ายทารุณใจดำอำมหิตเจ้าค่ะ ดังนั้นก่อนจะทำลายคนผู้หนึ่งให้ย่อยยับ ต้องทำให้ภาพลักษณ์ของนางเสื่อมเสีย ทำให้ชื่อเสียงของนางฉาวโฉ ตอนที่นางตกลงไปในน้ำเน่าจนไม่อาจพลิกตัวขึ้นมาได้อย่างแท้จริง แบบนี้ย่อมไม่มีใครยอมยื่นมือออกไปช่วยเหลือนาง จูเหลียนตบมือพร้อมหัวเราะ แผนการของคุณหนูไม่เลวเลยจริงๆเจ้าค่ะ พวกเจ้าสองคนต้องหัดเรียนรู้เอาไว้บ้าง ต่อไปคงมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นอีกไม่น้อย หากอยากมีชีวิตดั่งปลาได้น้ำอยู่ในจวนอันใหญ่โตแห่งนี้ต่อไป อันดับแรกที่ต้องจดจำก็คือ อย่าปล่อยให้คู่ต่อสู้ของเจ้าพบจุดอ่อนของเจ้าเป็นอันขาด สาวใช้ทั้งสองฟังแล้วคล้ายเข้าใจคล้ายไม่เข้าใจทว่าในใจกลับแจ่มแจ้ง ขอเพียงอยู่กับเจ้านายที่เฉลียวฉลาดเช่นนี้ พวกนางก็ไม่ต้องตายอย่างอนาถท่ามกลางการต่อสู้แย่งชิงในหลังบ้านของจวนโหแน่นอน รัชสมัยซุ่นจง ปีที่ 26 เดือน 6 วันที่ 9 ภายใต้รับสั่งของซุ่นจงฮ่องเต้ เซียวหยวนโหไปเจิ้งเจีย ได้นำทหาร 500 นาย ภายใต้การบังคับบัญชาที่เขาตั้งใจอบรมฝึกฝน กลับมาถึงเมืองหลวงอย่างยิ่งใหญ่ แม้มีคนมาแจ้งข่าวนี้ที่จวนโหตั้งแต่เมื่อครึ่งเดือนก่อนแล้ว แต่การได้เห็นท่านโหที่ออกไปอยู่ข้างนอกนานเกือบ1 ปี เหยียบย่างเข้ามาในประตูบ้านอีกครั้งด้วยตาตนเอง ก็ทำให้ฮูหยินผู้เฒ่าไปกับหลิวอีเหนียงปิติยินดี จนหลั่งน้ำตา ตื่นเต้นเป็นอย่างยิ่ง เช้าตรู่ฟ้าเพิ่งสาง ฮูหยินผู้เฒ่าก็ส่งบ่าวรับใช้ในจวนไปเฝ้าที่ประตูเมือง ท่านโหเข้าเมืองมาเมื่อใด ต้องรีบกลับจวนมาแจ้งโดยไวยามใกล้เที่ยง ในที่สุดบ่าวรับใช้ที่ศีรษะเปียกโชกไปด้วยเหงื่อก็วิ่งโร่กลับมายังจวนโห ตะโกนโวกเวกเสียงดังว่าขบวนของท่านโหเข้าประตูเมืองหลวงมาแล้ว รอท่านโหมอบหมายงานทหารข้างกายที่มากับเขาเสร็จสิ้นก็จะกลับจวนทันที หูหยินผู้เฒ่าไป หลิวอีเหนียง เฮ่อปี้หลัน รวมถึงคุณหนูทั้งสองของจวนโห และสาวใช้ที่ปรนนิบัติรับใช้ข้างกายพวกนางล้วนแต่งกายเต็มยศออกมายืนรอที่หน้าประตูเตรียมต้อนรับท่านโหกลับจวนหลังได้รับชัยชนะในสงครามราวสองเค่อให้หลังท่ามกลางการเฝ้ารออย่างกระตือรือร้นของทุกคนเซียวหยวนโหที่จากบ้านไปเกือบ1 ปีก็ขี่ม้าศึกที่แข็งแรงพวงพีมาปรากฏตัวต่อหน้าทุกคนด้วยใบหน้าที่ฉายแววเหนื่อยล้าจากการเดินทางเมื่อมองฮูหยินผู้เฒ่าไปถือไม้เท้าค้ำยันยืนอยู่หน้ากลุ่มคนโดยมีสาวใช้ประคองเซียวหยวนโหที่มีรูปร่างสูงตระหง่านก็แทบจะกระโดดลงจากหลังม้าทันทีเขาสวมชุดศึกสีแดงสดสาวเท้ายาวๆเข้ามาคุกเข่าก้มศีรษะลงปากเอ่ยเรียกฮูหยินผู้เฒ่าว่าท่านแม่ด้วยความเคารพครั้งหนึ่งฮูหยินผู้เฒ่าไปเช็ดน้ำตาเข้าไปพยุงบุตรชายที่คุกเข่าอยู่บนพื้นขึ้นมา ไล่สายตาขึ้นขึ้นลงลงมองพิจารณาบุตรชายที่ไม่ได้พบหน้ากันมาเกือบปีอย่างถ้วนทีนอกจากความเหนื่อยล้าเต็มใบหน้าแล้วก็ไม่เห็นความแตกต่างอันใดกับใบหน้าในความทรงจำอีกหูหยินผู้เฒ่าตบไหล่บุตรชายเบาๆกล่าวไม่หยุดว่า กลับมาก็ดีกลับมาก็ดีแล้วนอกจากฮูหยินผู้เฒ่าไปแล้วหลิวอีเหนียงก็คิดถึงสามีผู้หล่อเหลากำยำของตนเองมากเช่นกันตอนนี้นางอยู่ในวัยที่เปี่ยมด้วยอารมณ์ความรู้สึกเวลานี้ในจวนโหอันใหญ่โตนอกจากฮูหยินผู้เฒ่าไปกับเฮ่อปี้หลันที่คอยขวางหูขวางตาแล้วก็มีแต่นางที่มีสิทธิ์ปีนขึ้นเตียงท่านโหมากที่สุดก่อนหน้านี้อีกฝ่ายรับราชโองการไปประจำการที่ชายแดนก็ช่างเถิดตอนนี้ตัวเขากลับมาที่เมืองหลวงแล้วนางย่อมคิดหาทุกวิถีทางมาออดอ้อนขอความรักจากสามีต่อให้เป็นหนึ่งเดียวในดวงใจของอีกฝ่ายไม่ได้อย่างน้อยก็ต้องตั้งท้องเลือดเนื้อเชื้อไขของอีกฝ่ายโดยเร็วที่สุดให้กำเนิดบุตรชายแก่จวนโหในเร็ววันฐานะของตนในจวนโหจะได้มั่นคงส่วนไปลั่วเจิงเป็นคนมาสองชาติภพภาพความทรงจำที่นางมีต่อบิดาผู้นี้ไม่นับว่าลึกซึ้งมาแต่ไหนแต่ไรชาตินี้ยิ่งไม่ต้องกล่าวถึงนับตั้งแต่ชั่วขณะที่นางลืมตาเกิดใหม่เป็นต้นมาคำว่าบิดาเป็นเพียงคำเรียกคำหนึ่งเท่านั้นนางไม่รู้สึกถึงความใกล้ชิดสนิทสนมแม้แต่น้อย ในชาติที่แล้วหลังอายุ9 ขวบข้ามไปได้เลย ส่วนช่วงเวลาก่อนอายุ9 ขวบจำนวนครั้งที่นางได้เห็นท่านพ่อในจวนก็สุดแสนจะมีจำกัด สามารถกล่าวได้ว่านับตั้งแต่นางจำความได้จำนวนครั้งที่นางได้อยู่กับผู้ที่ขึ้นชื่อว่าเป็นบิดาอย่างแท้จริง เกรงว่า10 นิ้วยังนับได้ ว่ากันตามหลัก นางในชาติที่แล้วมีโอกาสได้ปลอมตัวเป็นบุรุษเข้าร่วมกองทัพโดยบังเอิญ ควรมีโอกาสมากมายได้พบหน้าบิดาที่มีฐานะเป็นแม่ทัพทว่านับแต่เจ้าจิ่งขึ้นครองบัลลังก์ก็เริ่มเหิมเกริมรวบอำนาจกำลังทหารเกือบ2 ใน 3ของแคว้นต้าฉีล้วนถูกเขารวบมาอยู่ใต้ปีกของตนหลังจากท่านพ่อของนางมอบอำนาจทหารให้ก็รับราชโองการให้อยู่ที่เมืองหลวงเป็นเพียงท่านโหที่ว่างงานถึงแม้มีตำแหน่งสูงแต่กลับไม่มีอำนาจที่แท้จริงแม้แต่น้อยนางผ่านประสบการณ์ใช้ชีวิตมา2 ชาติภพแต่เมื่อได้เห็นท่านพ่อที่ให้เลือดเนื้อครึ่งหนึ่งแก่นางในสถานการณ์เช่นนี้หัวใจของไปลั่วเจิงกลับบังเกิดความตื่นเต้นและความปลาบปลื้มที่พูดไม่ออกเสียได้ไปเจิ้งเจียที่อายุ34 ปีกำลังอยู่ในช่วงยุคทองอันงดงามที่สุดของบุรุษคนผู้นี้มีดวงหน้าคมสันหล่อเหลารูปกายสูงใหญ่กำยำยามสวมชุดศึกสีแดงจึงยิ่งแสดงให้เห็นถึงท่าทางองอาจอันน่าเกรงขามอย่าว่าแต่หลิวอีเหนียงที่ได้เห็นหน้าสามีของนางแล้วมีอารมณ์ตื่นเต้นเลยกระทั่งไปลั่วเจิงที่เคยได้ชื่อว่าเป็นสามีภรรยากับเซินกูเฉินคนนั้นมาเป็นเวลาเพียง3 เดือนก็ยังต้องยอมรับว่าหากดูจากมุมมองของสตรีท่านพ่อของนางเป็นมังกรในหมู่มนุษย์โดดเด่นสะดุดตาอย่างแท้จริงท่านโหกลับจวนคือเรื่องที่ควรค่าแก่การเฉลิมฉลองเรื่องหนึ่งหลังจากฮูหยินผู้เฒ่าไปจูงบุตรชายเข้าจวนด้วยใบหน้าที่เปี่ยมด้วยรอยยิ้มแล้วก็สั่งการให้พ่อบ้านสวีรีบไปเตรียมการที่โถงบรรพบุรุษตามกฎระเบียบไปเจิ้งเจียที่เพิ่งกลับจวนต้องไปที่โถงบรรพบุรุษจุดธูปโขกศีรษะให้บรรพบุรุษตระกูลไปไหว้เสร็จแล้วถึงเข้าไปนั่งในห้องโถงใหญ่ได้จวบจนขั้นตอนที่ควรดำเนินไปเสร็จสิ้นครบถ้วนคนทั้งหมดจึงยกโขยงกันกลับไปยังเรือนหลัก
เจิ้งเจียเจ้ากลับเมืองหลวงครั้งนี้คาดว่าจะอยู่บ้านได้นานเท่าไหร่หรือ
ไปเจิ้งเจียที่เปลี่ยนมาสวมชุดผ้าแพรสำหรับอยู่บ้านแล้วกล่าวตอบอย่างเคารพว่า
ถ้าหากไม่มีเรื่องเหนือความคาดหมาย น่าจะอยู่ในเมืองหลวงได้ราว2 เดือนขอรับ
ฮูหยินผู้เฒ่าไปได้ยินดังนั้น พลันมีสีหน้าปิติยินดี เวลา2 เดือนแม้ไม่ยาว แต่ก็ไม่สั้น หากบุตรชายสามารถอยู่บ้านอย่างสงบได้ถึง2 เดือน สำหรับมารดาที่คิดถึงบุตรชายอย่างมาก นับว่าเป็นการปลอบประโลมอย่างหนึ่ง หลิวอีเหนียงที่แต่งกายเฉิดฉาย นั่งอยู่ด้านข้าง หัวเราะเสียงอ่อนหวาน ปีที่แล้วท่านโหกลับเมืองหลวง อยู่บ้านได้เพียงครึ่งเดือนเท่านั้น ใหญ่ปีนี้จึงอยู่ได้นานเพียงนี้เล่าเจ้าคะ ไปเจิ้งเจียมองนางแวบหนึ่ง ตอบเสียงเรียบว่า
ในเมื่อฝ่าบาทรับสั่งเช่นนี้ ฝ่าบาทย่อมมีเหตุผล สิ่งที่คนเป็นขุนนางทำได้ คือปฏิบัติตามราชโองการเท่านั้น
หลิวอีเหนียงถูกตอกกลับต่อหน้าทุกคน สีหน้าจึงก็กระดากไปเล็กน้อยทว่าเมื่อนึกถึงอุปนิสัยของท่านโห นางจึงรีบทำตัวอ่อนน้อม กล่าวเสียงเบาว่า ข้าไม่รอบคอบจริงๆ พวกเราสตรีที่ใช้ชีวิตอยู่หลังบ้าน ย่อมไม่อาจยุ่งเกี่ยวกับเรื่องของราชสำนักทว่าครั้งนี้ท่านโหสามารถอยู่ที่จวนถึง2 เดือน สำหรับฮูหยินผู้เฒ่าที่เฝ้ารอให้บุตรชายกลับมาในเร็ววันแล้ว ช่างเป็นเรื่องน่ายินดีเรื่องหนึ่ง แน่นอน นอกจากฮูหยินผู้เฒ่าแล้ว ตัวนางเองพอได้ทราบข่าวนี้ก็รู้สึกเบิกบานใจอย่างยิ่งเช่นเดียวกัน เวลา2 เดือนนั้นเพียงพอกับการให้นางสรรหาทุกวิถีทางมาทำให้อีกฝ่ายยอมเชื่อฟังแต่โดยดี นึกถึงตอนนั้นที่นางให้กำเนิดลั่วฉิงได้ ก็อาศัยความสามารถในการวางแผนเช่นกัน ขณะสนทนา นางส่งสายตาให้ไปลั่วฉิงที่นั่งอยู่ข้างกายทีนึง บอกเป็นในให้อีกฝ่ายรู้จักดูเวล่ำเวลา พ่อของตัวเองกลับมาทั้งที นางที่เป็นลูกสาว อย่าเอาแต่นั่งเซ่อกินดื่มอยู่ตรงนั้น ไปลั่วฉิงเห็นมารดาส่งสายตาให้ตนไม่หยุด ก็เข้าใจทันที รีบลุกขึ้นรินชาร้อนถ้วยหนึ่งนำไปให้ท่านพ่อของนางด้วยความเคารพ ทั้งยังไม่ลืมบีบเสียงให้เจื้อยแจ้ว กล่าวเสียงอ่อนหวานว่า ท่านพ่อ1 ปีมานี้ท่านปกป้องแผ่นดินอยู่ที่ชายแดน คงต้องลำบากและเหน็ดเหนื่อยไม่น้อยเป็นแน่ ลั่วฉิงไม่อาจเฝ้าอยู่ข้างกายท่าน แบ่งเบาภาระของท่านได้ รู้สึกละอายใจจริงๆ ชาถ้วยนี้คือความจริงใจเล็กน้อยของลั่วฉิง หวังว่าท่านพ่อจะรับไว้เจ้าค่ะ หลิวอีเหนียงเห็นบุตรสาวรู้งานเพียงนี้ ในดวงตาจึงเผยรอยยิ้มเจ้าเล่ห์ที่บ่งบอกถึงความสมใจขึ้นมาอย่างควบคุมไม่ได้ เฮอปีหลันที่นั่งเงียบอยู่อีกด้านมาตลอด ได้เห็นสีหน้าสมใจของหลิวอีเหนียงโดยบังเอิญ ก็อดเหลือกตาไม่ได้ หากนางเดาไม่ผิด วาจาเมื่อครู่ของไปลั่วฉิง ต้องเป็นถ้อยคำที่หลิวอีเหนียงบังคับให้อีกฝ่ายท่องจำอย่างลำบาก ไม่ให้ตกหล่นแม้แต่คำเดียวเป็นแน่ ไม่เช่นนั้น ด้วยนิสัยที่ไม่รู้จักความพอดีของไปลั่วฉิง จะกล่าวถ้อยคำที่มีแบบแผนสุขุม เป็นผู้ใหญ่เช่นนี้ออกมาได้อย่างไร ไปเจิ้งเจียที่มีคนยกชามาให้ต่อหน้าทุกคน ส่งยิ้มบางๆให้ไปลั่วฉิง หลังจากรับถ้วยชาในมือของอีกฝ่ายมา ก็กล่าวเสียงเบาว่า
ไม่พบกันนาน ลั่วฉิงใกล้จะเป็นแม่นางเต็มตัวแล้ว
หลิวอีเหนียงยิ้มพลางกล่าวต่อว่า ไม่ได้เป็นแม่นางแล้วหรอกหรือ อีกไม่กี่ปีก็15 ปีเต็มแล้ว หลังอายุ15แต่งงานมีลูก ถึงตอนนั้นท่านโหก็เป็นตา ได้อุ้มหลานแล้ว ไม่รอให้ไปเจิ้งเจียตอบรับ นางรีบกล่าวต่อว่าทว่าพูดไปแล้ว อีกราว1 เดือนลัวฉิงก็จะอายุครบ12 ปี แม่นางโดยทั่วไปอายุเท่านี้ พวกผู้ใหญ่ก็เริ่มสรรหาบ้านสามีให้พวกนางกันแล้ว ท่านโหท่านดูเถิด ก่อนคุณหนูรองจะคลอดออกมา ท่านโหผู้เฒ่าก็มั่นหมายให้นางด้วยตนเองแล้ว แต่ลั่วฉิงที่มีฐานะเป็นพี่สาวคนโต กลับยังไม่ได้เจรจาเรื่องการแต่งงานให้เหมาะสมเป็นเรื่องเป็นราว หูหยินผู้เฒ่าไปที่กำลังดื่มชา ได้ยินหลิวอีเหนียงเอ่ยถึงประเด็นนี้ขึ้นมาอีก ดวงหน้าที่แต่เดิมยังมีรอยยิ้มอยู่บ้าง ไม่รู้ขรึมลงตั้งแต่เมื่อใด ไปลั่วเจิงสังเกตเห็นปฏิกิริยาของหูหยินผู้เฒ่าไป ตามการคาดเดาของนาง เหตุผลที่จนบัดนี้ท่านย่ายังไม่ได้หาบ้านสามีให้ไปลั่วฉิง หาใช่การลำเอียงแต่อย่างใด ต่อให้ท่านย่าไม่ค่อยชอบหลานสาวคนโตคนนี้เพียงใด แต่ดีร้ายอย่างไร อีกฝ่ายก็เป็นคุณหนูของจวนโห ในวันหน้าหากแต่งได้คนไม่ดี คนเป็นย่าอย่างนางต้องทนดูไม่ได้แน่นอน เหตุที่ยังยืดเยื้อมาตลอดเช่นนี้ ต้องเป็นเพราะนางรู้สึกว่าไปลั่วฉิงยังไม่ค่อยรู้ความเป็นแน่ หากเลือกตระกูลที่มีหน้ามีตาให้ ในภายภาคหน้าเมื่อนางแต่งเข้าไป แล้วทำเรื่องอะไรที่ไม่ดีไม่งามเข้า คงไม่พ้นทำให้บ้านเดิมต้องอับอายขายหน้า แต่ถ้าเป็นครอบครัวธรรมดาทั่วไป อย่าว่าแต่หลิวอีเหนียงไม่ต้องการเลย ท่านย่าของนางก็คงไม่มีทางถูกใจแน่นอน ตามความคิดของท่านย่า อีก3 ปีกว่าไปลั่วฉิงจะอายุครบ15 ปี ขอแค่หลิวอีเหนียงเข้าใจ ทุ่มเทเวลาใส่ใจบุตรสาวในช่วงไม่กี่ปีนี้ให้มาก อบรมสั่งสอนหลักการเป็นคนให้อีกฝ่าย เวลาออกไปข้างนอก ก็อย่าคิดแต่จะทำให้จวนตระกูลไปขายหน้า ถึงตอนนั้นต่อให้หลิวอีเหนียงไม่เอ่ยปาก ท่านย่าก็ต้องหาบ้านสามี ให้หลานสาวคนโตผู้นี้แต่งออกไปอยู่แล้ว หลิวอีเหนียงไม่เพียงไม่กระตือรือร้น ใจคิดแต่จะใช้วิธีสกปรกทำเรื่องไม่ดีอยู่เสมอ ท่านย่ายังกังวลว่าบุตรสาวที่นางอบรมสั่งสอนมาอาจสร้างความมัวหมองให้แก่จวนโหในวันใดวันหนึ่ง พอหลิวอีเหนียงเอ่ยถึงเรื่องหาบ้านสามีให้ไปลั่วฉิงขึ้นมา สีหน้าฮูหยินผู้เฒ่าไปจึงขรึมลงทันที เอ่ยเตือนเสียงเบาว่า
เรื่องพรรค์นี้รีบร้อนไม่ได้ รอลั่วฉิงถึงวัยมีคู่ครองก่อน ย่อมมีคนมาสู่ขอที่จวนโหของพวกเราเอง
หากเป็นยามปกติหลิวอีเหนียงไม่มีทางกล้าท้าทายอำนาจของฮูหยินผู้เฒ่าทว่าวันนี้มีท่านโหอยู่ด้วย กลอบกับขณะนี้นางตื่นเต้นเกินไป จึงกล่าวไม่ยั้งปากว่า ฮูหยินผู้เฒ่ากล่าวเช่นนี้ไม่ถูกต้อง ท่านลองคิดดู เมื่อ 2-3 ปีก่อน ตอนที่หมิ่นจิ้นจูแห่งจวนสู้อ๋องถึงวัยออกเรือน ก็เคยมีแม่สื่อไม่น้อย ไปเจรจาสู่ขอถึงเรือนทว่าคุณชายที่หมายจะแต่งหมิ่นจิ้นจูเข้าบ้านเหล่านั้น หากฐานะทางบ้านไม่ด้อยกว่า ก็อายุมากเกินไป สู้อ๋องทำใจให้ธิดารักของตนเองแต่งงานกับคนที่ด้อยกว่า หรืออายุห่างกันมากไม่ได้ เวลานั้นผู้ที่มีวัยใกล้เคียง อีกทั้งฐานะสมน้ำสมเนื้อกับหมิ่นจิ้นจูในเมืองหลวงนั้นมีไม่มาก ผลคือยืดเยื้อมาอีกหลายปี ตอนที่หมิ่นจิ้นจูแต่งออกไป จึงเป็นสาวแก่อายุ 22 ปีแล้ว หลิวอีเหนียงพูดอย่างเป็นจริงเป็นจัง หากไม่อยากให้ลั่วฉิงของบ้านเราเดินตามรอยหมิ่นจิ้นจูในวันหน้า การสรรหาบ้านสามีที่มีฐานะใกล้เคียงกันให้แก่นาง คือเรื่องที่จำเป็นอย่างปฏิเสธไม่ได้ ดวงหน้าของฮูหยินผู้เฒ่าไป คล้ายยิ้มคล้ายไม่ยิ้มกล่าวว่า เช่นนั้นในความเห็นของเจ้า คนเช่นไรถึงจะคู่ควรกับลั่วฉิงเล่า
หลิวอีเหนียงกล่าวอย่างกระตือรือร้นว่า พวกเราจวนโหเป็นถึงตระกูลใหญ่ลำดับต้นๆของเมืองหลวง ลั่วฉิงก็เป็นถึงคุณหนูใหญ่ของจวนโห บ้านสามีที่นางจะแต่งเข้าไปในวันหน้าต้องไม่ต่ำต้อยเกินไป แน่นอนว่านางมองไปลั่วเจิงที่นั่งอยู่ไม่ไกลแวบหนึ่ง การแต่งงานที่ท่านโหผู้เฒ่ากำหนดไว้ให้คุณหนูรองก็ไม่เลวอยู่หรอกทว่าด้อยก็ตรงที่ผู้ที่จะแต่งงานกับคุณหนูรองในภายภาคหน้าเป็นคุณชายรองของจวนกัวกง ฮูหยินผู้เฒ่าก็เห็นแล้วว่าท่านกัวกงมีบุตรชายสองคน คนโตเกิดจากภรรยาเอก ในอนาคตต้องได้สืบทอดตำแหน่งกัวกงแน่นอน ส่วนคุณชายรองผู้นั้นต่อให้ลักษณะในแต่ละด้านล้วนไม่เลวแต่สุดท้ายเขาก็เป็นเพียงบุตรที่เกิดจากอนุเท่านั้น ก่อนหน้านี้หลิวอีเหนียงยังคิดว่าหากบุตรสาวของตนช่วงชิงคุณชายรองของจวนกัวกงจากไปลั่วเจิงมาได้ก็นับว่าเป็นแผนการที่ยอดเยี่ยมแผนหนึ่งภายหลังคิดให้ถี่ถ้วนคุณชายรองที่เกิดจากอนุผู้นั้นสุดท้ายก็คงถูกคุณชายใหญ่กดหัวเอาไว้เกรงว่าในภายภาคหน้าคงเป็นใหญ่ได้ยากดังนั้นคิดมาคิดไปนางจึงตัดสินใจเลือกการแต่งงานที่ดียิ่งกว่าให้ลั่วฉิงขอเพียงลั่วฉิงแต่งได้คนที่ดีนางผู้เป็นมารดาถึงจะลืมตาอ้าปากได้บ้างเมื่อคิดเช่นนี้จึงกล่าวอย่างไม่ยั้งปากอีกว่า ฮูหยินผู้เฒ่าอย่าได้ตำหนิที่ข้าปากมากภายภาคหน้าหากจวนโหอยากยืนได้อย่างมั่นคงในเมืองหลวงการแต่งงานเชื่อมสัมพันธ์จึงเป็นหนทางเพียงหนึ่งเดียวความหมายภายใต้วาจาดังกล่าวคือขอเพียงหาบ้านสามีที่มีอำนาจแข็งแกร่งให้ลั่วฉิงสำหรับจวนตระกูลไปก็คือความโชคดีอย่างหนึ่งไปลั่วเจิงอดหัวเราะในวาจาของหลิวอีเหนียงอยู่ในใจไม่ได้สตรีนางนี้ผมเผ้ายาวแต่หูตาสั้นจริงๆนางไม่เห็นเซินกูเฉินอยู่ในสายตาเสียได้
ปลดล็อกตอนต่อไป ฟังต่อทันทีไม่ต้องรอ สมัครสมาชิกพรีเมียม ทำตามคลิปนี้ได้เลย หากยังไม่สะดวกสามารถสนับสนุนด้วยการกดไลค์ กดติดตาม และคอมเมนต์ให้กำลังใจเด็กหญิงนิยายแทนได้นะคะ